สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อูจะมาพูดถึงประเด็น และคำถามยอดฮิตนะคะว่าทำอย่างไรถึงจะได้ผัวฝรั่งนะคะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผัวฝรั่งเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้แฟนฝรั่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้แม่อูก็หาเอ่อคำตอบมาให้แต่ว่าอาจจะได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อตามหลักโดยทั่วไปแล้วก็คือว่าเอ่อหาตามเว็บไซต์จัดหาคู่ตามโลกออนไลน์ หรือว่าโซเชียลต่างๆบ่ว่าจะเป็นแชท ไลน์ เฟซบุ๊ก Instagram เฮาก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนของเขาเฮาก็สามารถลงทะเบียน ลงลงทะเบียนสมัครลงทะเบียนไปแล้วก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนของเว็บไซต์เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอันนี้บ่รับรองว่าว่าสิสิได้ทุกคนบ่เพราะว่าอิหยังเพราะว่าสมัยนี้ตามโลกออนไลน์เนาะมันบ่เห็นหน้ากัน เห็นหน้าก็เห็นหน้า เห็นหน้าผ่านกล้อง แต่ว่ามันตั๋วกันได้จ้านี่ เอ่อ อยู่เทิงโปรไฟล์เนาะมันก็อัปพากันอัปแบบจั่งใดล่ะบ่เป็นความจริงอะแหมอัปเกินความจริงว่า เอ้ยฉันรวยนะ ฉันอย่างงู้นฉันอย่างงี้จั่งซี้นะเราก็บ่รู้นำเนาะ อั่น เขาก็สามารถตั๋วเราได้หลอกเราได้ เขาสามารถพูดดี เว้าแนวดีดีดีหมดทุกอย่าง แต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าจริงบ่จริง แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็สามารถค่อยค่อยคุยกัน ศึกษาดูใจกัน โดยการอันดับแรกอาจจะแชตคุยกันเนาะจ้ะเนาะ คุยกันเสร็จแล้วอาจจะได้เห็นหน้ากันผ่านกล้อง ผ่านกล้อง ผ่านเอ่อเว็บแคมเนาะจ้ะเนาะ พอจั่งใดล่ะ คุยกันรู้เรื่องเริ่ม คิดว่าคิดว่าอยู่ในระดับหนึ่งก็อยากจะเอ่อ up up level ขึ้นไปก็อาจจะนัดพ้อกันจั่งซี้แหมจ้ะ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ให้ให้ระมัดระวังไว้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสมัยนี้โลกออนไลน์มันน่ากลัวเนาะจ้ะเนาะ จ้ะอันต่อไปก็คือว่าหม้องที่มีฝรั่งหลายๆน่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆที่มีฝรั่งหลายๆน่ะไปโลด ผู้ใดอยากได้ก็ไป แต่ว่าอันนี้ต้องต้องแอ๊บนิดนึง แอ๊บจั่งใดต้องกล้าต้องบ่อาย เห็นฝรั่งก็ต้องกล้าที่จะเข้าไปพูดไปคุยกับเขา yes no โอเค อิหยังก็ว่าไปก็คือว่าอาจจะประมาณว่าถ้าเห็นนักท่องเที่ยวหยังซี้เราเราก็อาจสิแบบว่า อืมเอ่อเราอาจจะมองๆมองๆจั่งซี้นะ อันมองให้มองให้มองดีๆเด้อระวังค้อนถูกค้อนมอหัวถูกอั่นซุมมีคู่เข้ามาเป็นคู่บ่ได้เด้อจ้ะเนี่ย ต้องเบิ่งดีๆพร้อมบ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปอั่น เอ่ออยากได้ก็ไปคุบเอาโลดมันบ่แม่นจ้ะมันบ่แม่นอันนี้ก็ประมาณว่าถ้าเจอเขาอาจจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจั่งซั้นจั่งซี้พูดคุยกันไปก่อนหยังจั่งซี้ประมาณว่าแอ๊บเป็นไกด์ที่ดีจั่งซี้นะจ้ะแอ๊บเป็นไกด์ที่ดีให้เขาอิหยังจั่งซี้มันมันต้องกล้าบ่บ่อายที่จะพูดจะคุยจ้ะอันนี้ก็ก็ว่ากันไปเนาะอาจจะเอ่อเริ่มต้นด้วยการที่แบบว่าเอ่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวถ้าเราเจอเจอ เจอหนุ่มโสดหรือว่าอั่นอั่นเห็นไผที่แบบเอ่อปิ๊งๆเอ่อต้องตาเจ้าของอิหยังจั่งซี้นะก็อาศัยว่าจั่งซั้นล่ะจ้ะแอ๊บเข้าไปพูดคุยกับเขา อันต่อไปก็คือว่า จากการทำงานหรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ อันนี้อาจจะเป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ของการที่จะได้พบปะพูดคุยกับเอ่อเขาเอิ้นว่าจั่งใดคนต่างชาติ อาจจะมีดีกรีขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเอ่อเราทำงานเราทำงานเสร็จแล้วเราก็เดินทางท่องเที่ยวจั่งซี้เราก็ภาษาเราก็ได้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะถ้าว่าพูดถึงการทำงาน การทำงานแล้วก็การเดินทางท่องเที่ยวอย่างน้อยน้อยมันก็ต้องได้ล่ะภาษาปากีส snake snake fish fish เนาะจ้ะเนาะมันก็ได้พูดคุยได้หยังเราอาจจะนี่ล่ะงานนี่อาจจะเป็นสื่อกลาง อาจจะเป็นอั่นสื่อกลางความรักของเราขั้นต่อไปเนาะจ้ะอันต่อไปก็คือว่า จากเครือญาติ การติดต่อของเครือญาติเพื่อนฝูง หรือว่าคนรู้จักแนะนำให้รู้จักอาจจะมีญาติหรือว่ามีเพื่อนที่อยู่เขาแต่งงานอยู่ต่างประเทศ หรือว่าเขาทำเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ แล้วเขามีคนรู้จักที่เขาสนใจ อยากเอ่อแต่งงานหรือว่าอยากศึกษาดูใจกับหญิงไทยจั่งซี้เนาะอันนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์สูงที่เราจะได้เจอคนดี เพราะว่าอย่างน้อยน้อยญาติของเราเพื่อนฝูงของเรานี่คนรู้จักของเราเพิ่นก็ต้องเอ่อคัดกรอง อาจจะบ่คัดกรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพิ่นก็สิรู้จักคนที่เพิ่นจะแนะนำมาให้เราจั่งซี้เพิ่นอาจจะรู้จักในระดับหนึ่งจั่งซี้เนาะก่อนที่เขาจะมาแนะนำให้เราบอกให้เรารู้จัก อันนี้ก็คือว่าอย่างน้อยน้อยเราก็มีแบบจั่งใดมีมีคนคัดกรองมาให้เราอาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังยังดีกว่าที่เราจะไปเสี่ยงหาเอาสุ่มสี่สุ่มห้าอันนี้ก็ถือว่าเอ่อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า เป็นหยังฝรั่งอั่นมันหาง่ายปานนั้นติมันบ่ได้หาง่ายเดะจ้ะถ้าถ้าบ่แม่นคู่กัน มันก็บ่แม่นคู่กันยังวันยังค่ำแต่ว่าเป็นหยังเอ่อที่คนทั่วไปเขามองเพราะว่าอั่นฝรั่งเขามักเอ่อผู้หญิงแถบเอเชีย เพราะว่าผู้หญิงแถบเอเชียเป็นคนสีผิว แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเว้าง่ายง่ายแม่บ้านแม่เรือนเอ่อดูแล take care เพราะว่าฝรั่งส่วนมากเขาจะแบบว่าจั่งใดล่ะเอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นพวกผู้หญิงจั่งซี้เนาะเขาจะเป็นแบบแฟร์ๆจั่งซี้นะ แต่ว่าหญิงไทยเราจั่งซี้เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน แล้วก็ take care เขาก็เลยชอบ เขาก็เลยมักจั่งซี้แหมจ้ะเขาเห็นจากที่เขาเห็นเอ่อเอ่อเอ่อรุ่นต่อรุ่นจั่งซี้นะแหมจ้ะเขาก็เลยสนใจ แล้วอั่นบ่ว่าบ่ว่าชนชาติใดในโลกนี้จ้ะถ้าคนสองคนรักกัน เข้าใจกัน จั่งใดก็ได้มาอยู่นำกัน อั่นบางคนนี่ ดิ้นรนแสวงหาเสาะแสวงหาเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ได้ก็เพราะว่ามันบ่แม่นคู่กันเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ต้องมันก็บ่ได้อยู่แล้วเนาะ อั่น เพราะว่าอั่นบ่ว่าเราจะเจอกันด้วยวิธีใดชนิดใดเราก็ต้องศึกษาดูใจกัน มันต้องใช้เวลาเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นำกันโลด มันก็คือกันทุกหม้องล่ะจ้ะบ่ว่าประเทศใดชาติใดชนชาติใด ถ้ามันไปกันบ่รอด มันก็ถึงจุดที่ต้องเลิกรามีกันทุกที่ล่ะจ้ะ อั่น เอ่อ ถ้าเราเขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ถ้าเป็นคู่กันแล้วเนาะ คู่เวรคู่กรรมนะ อยู่ไกลกันปานใดก็ได้มาพบมาเจอกัน เนื้อคู่กันแล้วก็บ่แคล้วกันดอกจ้า อั่น เขาเจ้าก็ถึงถึงเพิ่นถึงได้ว่าอั่นอิหยังเกาะล่ะ บัดมันสิมามันบินมาคือนกเจ้า เขาเจ้าว่า อือหาปานใดก็บ่ได้ ไปหม้องแท้ๆก็บ่ได้ บัดคนอยู่ซื่อๆนั่น เอ้า อยู่ซื่อๆก็ได้ นั่น ก็เพราะว่าเพิ่นคู่กันจ้ะ เพราะว่าเพิ่นคู่กันเนาะ อะก็ตามที่แม่อูบอกไปนั่นล่ะจ้ะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ แต่อาจจะบ่ได้เอ่ออันนี้แม่อูก็บ่รับรองเนาะ เพราะส่วนมากเนี่ยตามหลักโดยทั่วไปที่ส่วนมากที่เขาได้มาเป็นแฟนกันที่รู้จักกันก็นี่ล่ะจ้ะทั่วไปก็ตามเว็บไซต์ต่างๆหม้องจากแหล่งที่มีฝรั่งหลายๆ จากการเฮ็ดงานหรือว่าท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าการติดต่อจากเอ่อญาติคนรู้จักกันนี่ล่ะจ้ะส่วนมากจะเป็นแบบนี้เนาะนั่นล่ะจ้ะจ้าสำหรับเอ่อมื้อนี้ EP หนึ่งก็ได้จบไปแล้วเนาะจ้าเนาะให้มาติดตามกันว่า EP สองแม่อูจะมีเรื่องอีหยังมาเว้าสู่ฟัง ให้ติดตามกันไปยาวๆเรื่อยๆได้จ้าแม่อูจะมีเป็น อี พี อี พี อี พี บอกด้วยจ้ะอันมื้อนี้อันถ้ามักกะแม่อูขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อูที่จะมาลงคลิปเฮ็ดคลิปให้ แล้วก็หาข้อมูลมาให้นะจ๊ะเนาะมื้อนี้แม่อูอย่าลืมนะจ๊ะลืม อย่าลืมกดติดตาม ถ้ากดติดตามไว้เอิ่นจะได้เห็นคลิปต่างๆของแม่อูรับรองบ่พลาดคลิปแน่นอน จังใดมื้อนี้แม่อูก็ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีค่ะ